โอ้ลูกชายตกได้ปลาทับทิมเลยลูก เยี่ยมมากเลยนะโอ้โหหล่อมากเลย โอ้โหไหนดูดิ ป๊าดหล่อเหมือนคนเลย ปลาทับทิม ปลดดิปลดเป็นเปล่า ห่วย
ครับก่อน
น่ะมีปลาทับทิมด้วย อยู่กับคอก ตกแม่งนี่นะไม่ต้องไปไกล
เอาด้วย
เอาดิ จะปล่อยมันทำไมอ่ะ ไปเลี้ยงก็ได้ต่อ
อย่าฆ่ามันเอาไปเลี้ยง
อื ม มันจะตายปะล่ะใส่ไหนมันจะเป็นตาย
ขอลองยามหน่อย
ไปมันจะตกให้พ่อไปใส่น้ำ
สวย เออหอยจุกไว้ด้วย
สวยไหมล่ะ สวยไหนหอยมาดูดิ เฮ้ยมีหอยจูบด้วยหอยขม
ขวามัน มันงับขวา